วัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะครับทุกคนครับ อี พี นี้ผมจะบอกเลยว่าเหตุผลที่ทุกคนจะต้องมีโกคาร์ทเพราะอะไร เพราะว่าถ้าทุกคนเลี้ยงหมาใช่ไหมโกคาร์ทเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเลี้ยงหมามาก เหมือนเป็นปัจจัยที่สี่ปัจจัยที่ห้านะครับเพราะว่านอกจากข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและที่อยู่อาศัยแล้วโกคาร์ทคือสิ่งสำคัญสำหรับหมาในหน้าร้อน เหตุผลก็คือเราจะได้พาหมาเราออกกำลังกายอย่างแข็งขัน และวิธี <laughs> และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปไอ้บาสจะพาข้าวอ้วนหรือข้าวสากขึ้นโกคาร์ทนั่นเองโกคาร์ทจะสามารถแบกรับน้ำหนักหมูหนึ่งตัวกับหมูอ้วนอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวได้หรือไม่เรามาติดตามชมกันดีๆโอ้โหค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวข้าวสากขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าตอนแรกเขาสวยขึ้นโกคาร์ทเหลือพื้นที่ว่างตั้งเยอะตั้งแยะแต่พอข้าวสากขึ้นบนโกคาร์ทโอ้ยสายอยากนี่กระเดยเอาแต่พอข้าวสากขึ้นบนโกคาร์ทไม่น่า
ทำนี่
บอก
เหยียบเหยียบเบิดเหยียบมันเลยได้ดิ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะแน่นได้ขนาดนี้
เหยียบ
ช้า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 เดี๋ยวอ้วนล่วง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  เดี๋ยวอ้วนล่วง โอ้น้องหมาก็วิ่งตามเฮ้ยผมจะบอกว่ามันเกินคาดมากๆสำหรับโกคาร์ทคันนี้ถือว่าบาสใช้ได้เป็นประโยชน์สูงสุดมากๆ
อย่าอย่าเดี๋ยวมันล่วงเดี๋ยวมันล่วงเบาๆ ทำมาเบาหน่อยได้ไหมทำมาเบาหน่อยทำมาเบาหน่อยเดี๋ยวหนูล่วง จับก้นหนูไว้ดีๆเดี๋ยวมันล่วงเดี๋ยวมันล่วงจับก้นไว้ดีๆเดี๋ยวมันล่วงโอ๊ย ดีๆนะเบาๆนะระวังหางหนูด้วยนะ อาบานเร็วๆอาบานเร็วกว่านี้ได้ไหม
ได้เท่านี้ว่า
ลมไม่โดนหน้าหนูเลยเนี่ยไม่รู้สึกว่าได้ปะทะลมเลยอะ โธ่ไอ้โกคาร์ทกระจอกถ้าทำได้แค่นี้แกอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นโกคาร์ทเลย เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยสากชอบสากชอบนี่สากได้ขึ้นรถไอ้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  โอ้ยติดพุงติดพุง
ติดพวงอะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยตัวติดพุงอะไร
โอ้มันไม่ได้เหรอลูก ลงมาถ้ามันไม่ได้ก็ลงมาไม่ต้องพยายาม ลงมา
ก็หนูอยากเล่นโกคาร์ทเลยฟ้าคนนี้นะพ่อ
ไปขอบาสไปขอบาสไปขอบาสขอขึ้นอีกขอขึ้นอีก บาสให้อยู่ขอขึ้นอีกไปขอขึ้นอีก ไปขอขึ้นอีกขอขึ้นอีกขอขึ้นอีก
ขออีกได้ไหม โอเคนะอ๋อ บาสน่ารักจังเลยเอาขึ้นอีกขึ้นอีกชอบขึ้นโกคาร์ท
ขึ้นอีกมันขึ้นได้บาสให้เล่นแล้ว เออ
ขึ้นยังไงเอาดีๆนะบาสอึ๊บเออเอาขาหลังขึ้นขาหลังขึ้นขาหลังขึ้น
ถือว่าความพยายามของบาสได้ดีมากดูซิว่าบาสจะประคองไอ้เต้าข้าวสากขึ้นได้หรือไม่ขาข้างหน้าขาหน้าขาหน้าล้นอยู่ขาหน้าล้นอยู่เอาขึ้นดีๆเออ ช้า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 
ช้าช้าเดี๋ยวหนูล่วงเดี๋ยวหนูล่วง
โอ้ยโอ้ยขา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 ข้างหลังขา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 ข้างหลัง ขาข้างหลังขาข้างหลัง ขาข้างหลังขาข้างหลังขาข้างหลัง
โคตรหนักเลย
โอ้ยอย่าว่าอ้วนหนักขาข้างหลัง
ไอ้จ้าโอ้ยเฮ้ย
กระจอกกว่ามึงอ่ะ กระจอกอ่ะ
ให้แม่มาลอกแม่